กลับมาที่พระเมรุมาตรอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมการถ่ายทอดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดการพระราชกุศลเก็บพระบรมอัฐิจากบริเวณมณฑลพิธีพระเมรุมาตรนะครับขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเก็บพระบรมอัฐิสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประมวลลงในพระโกศพระบรมอัฐิและเชิญประดิษฐานบนบุษบกซึ่งประดิษฐานอยู่บนพระที่นั่งทรงธรรมแล้วนะครับเมื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเสร็จสิ้นแล้วในช่วงเช้านี้จะได้มีริ้วกระบวนพระราชอิสริยยศแห่อัญเชิญพระบรมอัฐิเข้าประดิษฐานในพระบรมมหาราชวังนะครับ ส่วนพระบรมพระราชสรีรางคารในขณะนี้เจ้าพนักงานได้ประมวลแล้วก็ประดิษฐานในพระอบทองพักไว้บนพระเมรุมาตรครับ
ค่ะและในระหว่างที่พระสงฆ์รับพระราชทานฉันภัตตาหารสามหาบอยู่นะคะทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดตั้งริ้วกระบวนพระราชอิสริยยศเทียบพระที่นั่งราเชนทรยานสำหรับเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและเทียบพระวรศรีวิกาการที่หน้าพระที่นั่งทรงธรรมด้วยค่ะ
ในระหว่างที่พระสงฆ์รับพระราชทานฉันซึ่ง รับพระราชทานฉันทั้งสำหรับข่าวสำหรับหวานอยู่ สำหรับข่าวหวานนั้นนะครับ เป็นโตกอาหารซึ่งมีภาชนะที่สั่งทำขึ้นเป็นการเฉพาะสำหรับการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันนี้นะครับโดยที่เป็น สำหรับข่าวหวานซึ่งเป็นภาชนะดินกระเบื้องเคลือบดินเผานะครับ สีแดงก่ำแล้วก็มีพระนามาภิไธยย่อสวอยู่บนฝาภาชนะทุกชิ้นนะครับมีความงดงามและก็สมกับพระเกียรติยศเป็นที่สุดครับ ในระหว่างนี้ ขบวนพระราชอิสริยยศก็ได้ตั้งเทียบ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระที่นั่งทรงธรรมนะครับเพื่อรอความพร้อมที่จะได้ยาตรากระบวนริ้วกระบวนในงานพระบรมศพนั้นมีด้วยกันทั้งหมด6ริ้วนะครับเมื่อวานนี้เป็นริ้วกระบวนที่1จากพระมหาปราสาทออกไปอย่างวัดพระเชตุพน ริ้วกระบวนที่2โดยพระมหาพิชัยราชรถนะครับจากวัดพระเชตุพนไปอย่างพระเมรุมาตรริ้วกระบวนที่3คือการแห่เวียนเมรุนะครับ สำหรับวันนี้เป็นริ้วกระบวนที่4ครับ
ค่ะซึ่งเป็นริ้วกระบวนที่เชิญพระบรมอัฐิและพระราชสรีรังคารจากพระเมรุมาตรเข้าสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
ครับในระหว่างที่พระสงฆ์ยังรับพระราชทานฉันอยู่นี้นะครับ ขออนุญาตเชิญท่านผู้ชมรับชมสารคดีอีกชุดหนึ่งนะครับความยาวคงประมาณ 6-7 นาทีจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก่อนที่จะกลับมาชมการถ่ายทอดที่มณฑลพิธีพระเมรุมาตรอีกครั้งหนึ่งครับ วันพรุ่งนี้นะครับก็ยังคงจะมีการถ่ายทอดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยอยู่นะครับ โดยที่เราจะถ่ายทอดพระราชพิธีฉลองพระบรมอัฐินะครับในเวลาประมาณ 16:15 น.เริ่มต้นถ่ายทอดนะครับและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินอย่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในการบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระบรมอัฐิในเวลา 16:30 น.ส่วนวันต่อไปนะครับคือวันที่ 13 เป็นวันพุธนะครับเรามีการถ่ายทอดการฉลองพระบรมอัฐิเป็นวันที่ 2และในวันนั้นเองจะมีริ้วกระบวนอีกริ้วหนึ่งนะครับเป็นริ้วกระบวนที่ 5 เชิญพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานบนพระวิมานที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ ส่วนวันสุดท้ายคือวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม จะเป็นการพระราชพิธีบรรจุพระราชสรีรังคารที่สุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะเริ่มทำการถ่ายทอดตั้งแต่เวลาประมาณ 16:15 น.เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ได้นำภาพเหตุการณ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพทุกขั้นตอนนะครับ มาให้ท่านพี่น้องประชาชนได้รับชมทางโทรทัศน์ทุกช่องสถานีที่มีอยู่ในประเทศไทยของเราเพราะเราเชื่อใจและมั่นใจครับว่า งานพระราชพิธีครั้งนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวไทยใจจดใจจ่อและสนใจอยากจะรับทราบรับชมรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจก็ได้รับความกรุณาจากหน่วยงานหลายหน่วยงานในการประสานการปฏิบัติในการถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นสำนักพระราชวังการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆแผนกต่างๆที่ร่วมปฏิบัติรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยในการอำนวยความสะดวกนะครับก็ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านผู้มีส่วนในการ ร่วมมือร่วมใจกันสนองพระเดชพระคุณในวาระที่สุดนี้ด้วยครับ
และอีกสักครู่เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานภัตตาหารสามหาบเรียบร้อยแล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระโกศพระบรมอัฐิจากบุษบกแว่นฟ้าทองไปประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยานค่ะสำหรับพระที่นั่งราเชนทรยานนั้นนะคะ เป็นพระราชยานบุษบกคานหามซึ่งใช้คนหาม56 คน ใช้เป็นพระราชยานสำหรับแห่อย่างใหญ่ที่เรียกว่าขบวนแห่พยุหยาตราสี่สายคือขบวนแห่ที่มีริ้วขบวนซ้ายและขวาข้างละสี่แถว เป็นของที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่หนึ่งค่ะ พระที่นั่งราเชนทรยานนี้นะคะเป็นศิลปกรรมที่มีคุณค่ายิ่งชิ้นหนึ่งโดยเฉพาะรูปทรงบุษบกนั้นได้สัดส่วนและมีความอ่อนไหวสวยงามอย่างยิ่งฝีมือการแกะลายและงานกระจกประณีตมีการออกลายที่สวยงามโดยเฉพาะการออกลายเทพนมกลางลายของกระจังปฏิญาณนั้นงดงามมากนะคะรูปครุฑยุดนาคที่ประดับรอบท้องไม้ก็ดูงามสง่าและก็ได้สัดส่วนกลมกลืนกันซึ่งนับเป็นศิลปกรรมที่ถือเป็นแบบอย่างได้อย่างหนึ่งทีเดียวค่ะ
สำหรับพระที่นั่งราเชนทรยานองค์นี้นะคะเป็นพระราชยานไม้รูปทรงเป็นบุษบกค่ะแกะสลักลายปิดทองประดับด้วยกระจกทั้งองค์มีคานหาม4คนนะคะกว้าง 1.03 เมตรและก็ยาว 5.48 เมตรสูง 4.23 เมตรค่ะองค์บุษบกก็จะประกอบไปด้วยฐาน2ชั้นด้วยกันชั้นที่1นั้นจะเป็นฐานสิงห์ส่วนที่ชั้นที่2จะเป็นฐานเชิงบาทประดับด้วยครุฑยุดนาคปิดทองนะคะส่วนต่างๆจะแกะสลักลวดลายประดับกระจก ได้ซ่อมบูรณะไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 2527 แล้วก็แล้วเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม 2528 ค่ะ
ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าบรรดาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้ประกอบพระราชพิธีครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระมหาพิชัยราชรถ ราชรถน้อยพระที่นั่งราเชนทรยานเครื่องนมัสการทองลงยาราชาวดีเครื่องนมัสการทองลงยารองและอีกหลายๆอย่างนะครับล้วนแต่เป็นของที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ผมมีข้อสังเกตอยากจะกราบเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า กรุงศรีอยุธยานั้นเป็นพระมหานครราชธานีของเมืองไทยเราเป็นเวลา400กว่าปีนะครับ ตลอดระยะเวลา400กว่าปีนั้นเราได้สั่งสมมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่ามากมายนะครับขนบธรรมเนียมรั้ววังต่างๆบรรดาเครื่องอิสริยยศราชูประโภค ได้มีการสร้างสมมาเป็นเวลานับร้อยปีหลายชั่วคนเพราะฉะนั้นแผ่นดินอยุธยาในช่วงปลายนั้นจึงแผ่นดินอยุธยาจึงเป็นแผ่นดินที่ลือเลื่องในเรื่องของความงดงามความยิ่งยงทางวัฒนธรรม แต่น่าเสียดายครับที่เราก็เกิดเหตุความสูญเสียขึ้นในปีพุทธศักราช 2310 ทำให้ความยิ่งยงทางวัฒนธรรมความยิ่งใหญ่ที่อยู่ในความรู้สึกงดงามอยู่ในความนึกคิดของพวกเราทุกคนนั้นต้องสูญสลายไปในสงครามคราวนั้นนะครับแต่ด้วยเดชะพระบารมีและอำนาจแห่งพระมหากรุณาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่ง มีพระบรมราชสมภพทันเห็นยุคบ้านเมืองดีในครั้งกระนั้นนะครับด้วยเหตุว่าได้ทรงรับราชการเป็นมหาดเล็กในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเป็นต้นมาได้ทรงทันเห็นรั้ววังขนบธรรมเนียมแบบแผนประเพณีทุกอย่างในสมัยอยุธยานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้ทรงปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์และได้ทรงสร้างกรุงเทพพระมหานครขึ้นณตำบลบางกอกแห่งนี้นอกจากการสร้างเมืองสร้างอาคารสถานที่ต่างๆขุดคูสร้างป้อมสร้างความมั่นคงและสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ทรงสร้างและเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาจนทุกวันนี้คือการสร้างขวัญการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยว่าวิญญาณแห่งความเป็นไทยมรดกทางวัฒนธรรมของความเป็นชาตินั้นยังไม่ได้สูญหายไปข้างไหน ขนบธรรมเนียมรั้ววังข้าวของเครื่องใช้อย่างหนึ่งอย่างใดที่ได้เคยทรงพบทรงเห็นและทรงรู้ว่าเป็นของที่จำเป็นจะต้องมีไว้สำหรับประดับเกียรติยศแผ่นดินก็ได้ทรงสร้างขึ้นเพื่อใช้ในราชการเป็นต้นว่าพระมหาพิชัยราชรถ ราชรถน้อยเครื่องนมัสการทองหลงยาทั้งสองชุดหรือแม้กระทั่งพระที่นั่งราเชนทรยานที่สักครู่หนึ่งท่านผู้ชมจะได้ชมความงามได้ชมความสง่าของพระราชยานคานหามสี่คานหามที่ว่านี้นะครับของเหล่านี้เป็นของซึ่งได้ทรงพระอุตสาหะสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของข้าทูลละอองธุลีพระบาทในครั้งกระนั้นแน่นอนครับว่าคนไทยในยุคสมัยเมื่อพุทธศักราช 2325 เมื่อเวลาเราสร้างกรุงหรือเวลายุคสมัยที่ใกล้เคียงนั้นที่จริงแล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือคนที่สามารถกล่าวเรียกตัวเองว่าคนดีศรีอยุธยาได้อย่างเต็มภาคภูมิได้เคยพบเห็นธรรมเนียมรั้ววังอย่างไรได้สั่งสมฝีมือมาอย่างไรก็นำเอาความคิดความรู้สติปัญญาแบบแผนขนบธรรมเนียมนั้นออกมาใช้ออกมาสร้างกรุงใหม่สร้างไทยในยุคปัจจุบันให้สามารถสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมมาจนถึงรุ่นลูกหลานในปัจจุบันนี้แหละครับ